ยามเช้านะคะ ที่จุดกลางเต็นท์ เขาแหลมหญ้าจังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้ก็มีเต็นท์เหลืออยู่ไม่กี่หลัง วันนี้วันอาทิตย์ ตรงนี้เก็บไปแล้วด้านหน้าเมื่อก่อนเมื่อวานไม่มี ข้างๆตรงนี้ก็เก็บไปแล้วค่ะ เหลือแต่ป้าย มีคนลงมาเที่ยวแล้วนะคะ มีคนเดินลงมาเที่ยวแล้ว จะมีรถรับส่ง ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทางขึ้นลงค่อนข้างจะชัน เขาก็เลยให้ใช้รถรับส่งของทางอุทยาน เพราะเขาจะชำนาญ การขึ้นลง ทางค่อนข้างจะเทเยอะ ลมดีนะคะ อากาศเย็นสบาย หลานก็บอกอยากจะดำน้ำ ตอนนี้โอ้เห็นนก นกอยู่บนหินใส่หาปลากินอยู่ เลยใกล้ๆกัน ไอ้นกนก นกอยู่นี่ค่ะนก เมื่อวานดำดูตรงนี้มีปลาเยอะ นกก็คงจะอาหาร ปลามันจะกินพวกตะไคร่น้ำ ไว้หลายตัวด้วยนะน่ะ มีสีขาวมีสีดำ หาปลานกหาปลาค่ะ มันมานั่งเฝ้าอยู่ใกล้ เมื่อวานได้กินไก่ย่างวันนี้เป็น องครักษ์เลยค่ะ ไม่งั้นลิงจะมานะ ถ้าไม่มีหมา วันนี้มีหมาอยู่ใกล้ลิงก็หายไป มีคนนั่ง พักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ลมเย็นสบาย นี่เขากางเต็นท์อยู่นี่ค่ะ ดูซินกไปหรือยัง อ๋อนกไปแล้วเนี่ย อ้าวเห็นเห็นอยู่ นี่เสาบัง ไปแล้วไม่เห็นแล้ว ไม่มีคนลงมาแล้วค่ะ คนเดินกันอยู่ที่นี่ชมธรรมชาติ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาแหลมหญ้า ด้านโน้นคือเกาะเสม็ดค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ